ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ หากว่าเราลำดับเรื่องราวนะคะ หลังจากวันที่ สาม ตุลาคมเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราช โดยทรงมีพระอาการไข้ คณะแพทย์ก็ได้ถวายการรักษาจนพระอาการทั่วไปดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็ต่อมาในเดือนพฤษภาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน กลับไปประทับณตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ แต่เสด็จไปประทับได้ไม่นานค่ะ ก็ทรงกลับมาประทับณโรงพยาบาลศิริราช และตลอดระยะเวลาที่ทรงประทับณโรงพยาบาลศิริราชจนถึงกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น พระอาการประชวรก็ได้สลับกันระหว่างดีขึ้นและทรุดลงเรื่อยๆมา ซึ่งนายแพทย์ธีรวัฒน์กุลธนันท์อดีตคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ได้เล่าช่วงเวลาที่ถวายการรักษาให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเอาไว้ว่า ตั้งแต่ถวายงานพระองค์ท่านมาประทับใจทุกเหตุการณ์ไม่มีลืมเลย และที่ประทับใจมากที่สุดก็คือการทรงงานหนักของพระองค์ท่านค่ะ เมื่อครั้งที่มีพระอาการประชวรแล้วก็เสด็จมาประทับที่โรงพยาบาลศิริราช ทุกครั้งที่พระอาการดีขึ้น พระองค์จะทรงงานทันทีจะทอดพระเนตรทีวีทุกช่อง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ อินเทอร์เน็ต แล้วก็ทรงงานตลอดเวลาเพื่อพสกนิกรที่พระองค์ทรงห่วงใย เช่นเมื่อครั้งที่มีพระอาการประชวรเสด็จมาประทับที่โรงพยาบาลศิริราชแล้ว ประเทศไทยเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ผมต้องถวายรายงานเรื่องระดับน้ำ ช่วงนั้นผมและคณะแพทย์ต้องศึกษาเรื่องระดับน้ำต่างๆไว้ เพราะเมื่อตรัสถามจะต้องตอบให้ได้ดังนั้นทุกเช้าก่อนถวายงานก็จะมีการประชุมพูดคุยกันเรื่องระดับน้ำก่อน ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลเห็นถึงการทรงงานหนักอยู่ตลอดเวลา เราได้แต่เฝ้ามองด้วยความชื่นชมเสมอมา ในสิ่งที่พระองค์ทำ ทั้งยังเคยรับสั่งว่าเวลาทำศาลาให้จัดที่นั่งให้นักศึกษาแพทย์อ่านหนังสือด้วย เพราะเมื่อประทับอยู่บนชั้น สิบหก ของโรงพยาบาลศิริราชทอดพระเนตรลงมาจะเห็นหมดว่าประชาชนเป็นอย่างไร ศิริราชเป็นอย่างไร ทรงห่วงใยและมีพระเมตตาต่อคนทุกชนชั้นเหลือเกิน นี่ก็คือคำบอกเล่าของนายแพทย์ธีรวัฒน์ค่ะ ที่ย้อนรำลึกในพระเมตตา และนอกจากนั้นคุณหมอยังได้เล่าต่ออีกว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระอารมณ์ขันอยู่เสมอ เช่น ช่วงที่ทรงมีพระอาการประชวรและต้องฟื้นฟูพระวรกาย ผมและคณะแพทย์กราบบังคมทูล ให้ทรงจักรยานเพื่อฟื้นฟูพระวรกาย ถวายคำแนะนำว่าต้องปั่นอย่างไร ช้าเร็วแค่ไหน พระองค์ทรงแย้มพระสรวลและหันมารับสั่งว่าคณบดีเริ่มเลคเชอร์แล้ว ตลอดเวลาที่ได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สายพระเนตรที่ทอดมายังพวกเราชาวศิริราช แค่ทรงแย้มพระสรวลเล็กน้อยแค่นี้เราก็ชื่นใจ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง และมีกำลังใจที่จะปฏิบัติงานต่อไปแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นดั่งกำลังพระราชหฤทัยของพระองค์ก็คือ เมื่อประชาชนมากมายเดินทางมายังโรงพยาบาลศิริราช พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจากชั้น สิบหก ที่ประทับ และได้ยินเสียงประชาชนร้องตะโกนว่าทรงพระเจริญ จะทรงมีพระพักตร์แจ่มใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นสิ่งที่ประชาชนรวมใจกันทำเพื่อพระองค์ท่านเมื่อครั้งนั้น พระราชจริยวัตรอันงดงามของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นสิ่งที่ประทับใจของชาวศิริราชทุกๆคน ทรงมีพระเมตตาต่อคนทุกชนชั้น ไม่เว้นแม้แต่รปภ.ลิฟต์คุณอุทัยพาเจริญสุขค่ะ เขาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก็ได้เล่าถึงความประทับใจเอาไว้ว่า ผมเข้าทำงานเป็นรปภ.มา สิบแปด ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้ถวายงานรับใช้พระองค์ท่านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากการคัดเลือกรปภ.สองร้อย คนเหลือเพียง สิบแปด คน ถือเป็นความปลาบปลื้มที่สุดในชีวิตที่ได้ทำงานรับใช้พระองค์ท่าน ส่วนหน้าที่ที่ต้องถวายงานพระองค์นั้นก็คือ เมื่อพระองค์ท่านหรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จมาที่อาคาร ผมจะเป็นคนขับลิฟต์ถวายส่งพระองค์ท่านไปยังชั้นที่จะเสด็จประทับ เวลาที่พระองค์ท่านจะเสด็จกลับ ทุกครั้งเมื่อลิฟต์ลงมาถึงชั้นล่าง พระองค์จะตรัสเสมอว่าขอบใจนะ ผมทั้งตื่นเต้นและดีใจ จึงตอบกลับไปว่าด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าพูดคำราชาศัพท์ถูกหรือไม่ อีกเรื่องที่ผมซาบซึ้ง และไม่รู้จะตอบแทนพระองค์ท่านได้อย่างไร เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมขี่จักรยานมาทำงาน แล้วถูกรถยนต์ชนจนบาดเจ็บสาหัส แขนขาและสะโพกหัก ต้องรักษาตัวอยู่เก้าเดือน พอพระองค์ท่านทราบเรื่องได้รับผมเข้าเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ถือเป็นวาสนาของผมมาก ที่มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดพระองค์ แม้จะเป็นเพียงพนักงานรักษาความปลอดภัย แต่พระองค์ท่านก็ทรงใส่ใจ และช่วยเหลือเมื่อยามยากลำบาก เหตุการณ์ที่ผมภูมิใจมากที่สุดในชีวิตนี้ จะไม่มีวันลืม เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ผมได้ขับลิฟต์ถวายแก่พระองค์ท่าน ขณะอยู่ในลิฟต์ พระองค์ท่านนำพระหัตถ์มาจับไหล่ผมและตรัสว่า ได้นอนหรือยัง ผมตอบพระองค์ท่านไปว่ายังพระพุทธเจ้าค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดและฝันมาก่อนว่าจะได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านขนาดนี้ อยากเก็บชุดตัวนั้นเอาไว้ไม่ซักอีกเลย ครั้งสุดท้ายที่ได้ขับลิฟต์ ถวายพระองค์ท่านก็คือตอนเข็นพระบรมศพ ลงมาทางลิฟต์ตัวที่เจ็ดจากชั้นสิบหกลงมาที่ชั้น บี สอง ผมใส่ชุดเครื่องแบบรปภ.เต็มยศ พร้อมถุงมือและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เต็มที่จนเมื่อรถเข็นของพระองค์ท่านเสด็จออกจากลิฟต์ไปนั้น ผมก้มลงกราบ และกลับเข้าไปในลิฟต์ ร้องไห้ออกมาทันที กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะจากที่เมื่อก่อนถวายงานทุกวันจนวันนี้วันที่ท่านไม่อยู่แล้วรู้สึกว้าเหว่ ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ถวายงานรับใช้พระองค์ท่าน โดยหลังจากนี้ตั้งใจจะเก็บถุงมือที่ถวายงานมาใส่กรอบไว้ ให้ลูกหลานได้ดูต่อไป จากนี้ไปจะนำคำสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต และจะเป็นคนดีของสังคม คนอื่นอาจมองว่าอาชีพรปภ.หรือยาม เป็นอาชีพสุดท้ายที่จะเลือกเป็นได้ไม่มีใครชอบ แต่สำหรับผม มีความภูมิใจและถือเป็นเกียรติมากที่ได้ทำอาชีพนี้ และได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่าน มันคุ้มและยิ่งใหญ่มากพอแล้วและเรื่องราวนะคะที่เราได้เล่าในรายการนี้นะคะก็จะได้เห็นว่าแม้พระองค์ท่านจะทรงประชวรค่ะแต่ก็ทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชนของพระองค์อยู่เสมอและทรงมีพระเมตตาต่อบุคคลรอบข้างที่ถวายงานใกล้ชิดกับพระองค์พระจริยวัตรที่งดงามที่พระองค์ทรงปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอนี่เองที่ทำให้พระองค์ทรงสถิตในหัวใจพวกเราชาวไทยเสมอและตลอดไปค่ะ